คนไหนมือยาวเขาเอาคนนั้นแหละก่อน
ไปจ่ายตังค์ยัง
นั่นเห็นไหมเหรอ
เอาไปจ่ายตังค์ด้วย
ถ่ายให้พี่หน่อย ไม่ ไม่
ตา
ว่าอันนี้ต้อง
เอ๊ะ
ยาว ไม่เอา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 
ตั้งแต่ตั้งแต่
นี่
ไม่เอาไม่เอา
ห้ารอบแล้ว
ไม่เอาไม่เอา
สามเมตรกว่า ตัด สองเดือนผ่านมานี่มันเกือบถึงสิบสี่โลอ่ะ
ช้างทองใบครับ
สิบสามโลกว่า
ตัดงา
ศอก ห้าสิบห้าเส้น
เพราะว่าอันนี้มันต้องยาวแน่ๆพระเจ้าเราจะไปขี่ช้างตัวไหนอ่ะ
บัตรเจ้าเพลงให้ตา
บัดเฮ้ย
มาเลยอ๋อ
นู่นใกล้จะถึงปีใหม่นู่น
อ๋อปีใหม่ติวน้อง
แต่โชคเอา มีนา
บ้าน
ไม่ได้ไหมตา ไม่ถึงหรอกพูดก่อนเอาพูดก่อนพูดก่อน พูดตามผมเด้อ สาธุสาธุ พระหูครูประกรรม พระหมอเท่าหมอหลวง ลูกหลานมาทำบุญกับพญาทัพทันแล้ว อย่าได้มีเจ็บไข้ได้ป่วย
ว่าครับแล้วนี่ตามาทำอะไร อันนี้มาทำอะไรหนูดูช้างเหรอหนูกลัวไหม
สิ่งใดที่ไม่ดี ให้พญาทัพ
ไปอยู่อ่ะ
โอ้เก่งว่ะ
ทัน
ช้างทองใบแล้วจุงหมาช้างทองใบก่อน
ปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย
ไอ้เว้ยด้วย
อ่ะจุงหมาก่อนจุงหมาก่อน
ไปทิ้งในป่าในดง
จุงหมาเก่งมากเลย
ขอให้ลูกมีแต่ความสุขความเจริญ
ให้แม่พาแม่ไปซื้อกล้วยมาเอาขอตังค์แม่ซื้อกล้วยให้ช้างมา
ขอให้ลูกอายุมั่นขวัญ
หนูจะ
หนูหนูไปบอกแม่ไปบอกให้ซื้อกล้วยให้ช้างหน่อยแล้ว
ยืน ชีวิตของลูกขอให้ก้าวหน้า สาธุ อ้าวไปลองคิวก่อนกินกันเลย
ตัดงาไปบน
โอบัตตะกี้มาเที่ยวเอสให้หน่อย
โอ้ย เจสเอสเลยนะ
ที่เอสเลยนะ
เอ
ที่ไปบนเงี้ยเนาะ
ก็ถ้าปิงปั๊บก็เคลื่อนใจนะ
อ๋อก่อน
เฮ้ยนะหนู
อ๋อ สีฟ้าก็เก่งใช่ฟ้าเก่งเนาะ
เออพอพอพอตึงหน่อยว่าแกจะเคลื่อนออก
ก่อน
อ่าพูดตามผมเด้อแต่พูดแล้วกันรอคิวเอา สาธุสาธุ พระหูครูประกรรม พระหมอเท่าหมอหลวง
ตากำลัง ให้
ลูกหลานมาทำบุญกับพญาทัพทันแล้ว
นักท่องเที่ยว ดูตามครับ
อย่าได้มีเจ็บไข้ได้ป่วย สิ่งใดที่ไม่ดี ให้พญาทัพทัน
ป้าไปไหน
ปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย
ไอ้ เป็นไงวันนี้ร้อนไหม
ไปทิ้งในป่าในดง
หนาว
ร้อนร้อน
ขอให้ลูกมีแต่ความสุขความเจริญ
ไม่ไหวเลยไม่ไหวเลย
ขอให้ลูกอายุมั่นขวัญยืน
เอ็งไปรอท้องช้างดิ รอท้องช้าง
ชีวิตของลูกขอให้ก้าวหน้า
รอขามันก็ได้
สาธุ
หนู
ไปรอคิว
เฮ้ย
เด้อ ไอ้ที่ก็กินก็ถึงอย่างปลอดภัยยันปลอดภัย เขายังเคี้ยวอยู่ถ้าเขาเคี้ยวเสร็จเขาก็ยื่นมือมาก็ให้เลยเอาเออเอาแล้ว
กินไม่ทันแล้ว
อืม
ที่เด็กจนาตานี่
กูก็ไปเด็กอย่างนั้น
อะไรใจ อ๋อ แต่แต่ตันยุบดอกโซ่เลย หรือตาเด็ก
เราหาปี
อ๋อดาตาปลอก
ไว้แต่อาจึงมุย
อืม
จองตุก
บานไป
อากีกีอาละ กูนี่จะอยู่จัน
อืม
คอยจะเด็กสรู้เลย
บาน จะกรอบรุยนะไปตาได้จ้ะ
ไอ้กรองกรอกนี่รู้เฮ้ยแต่มันมันจ้องไอ้ก็ที่ทรมาน
บาน
อ้าวอยู่สิ แต่แต่ สง
คุณตาหรืออยู่บ้าน
สงสัยจะอยู่นี่แหละอยู่กับแม่ไพบูลย์นี่
ตาโอตาโอ
หนึ่งหลังนับจากหลังนี้นับนับจากหลังตะลอยนู่น ไปนี้นับหนึ่ง
นายไปซื้ออาหารยัง
สองสาม แวะซ้ายเข้าไปเลย
ยัง
เอาให้ไปผมซื้อให้
ซอย
ยังไม่ซื้อ
ก็เราขับรถไปนี้เลยเออ
ไปดูไปดูของขลังก่อนครับ ของขลังตาทองใบ ขลังตาทองใบครับ
แม่ค้าแม่ขายที่ชอบนิยมค้าขายขายของจะไว้ในกระป๋องเงินกระป๋องทองเราได้ หรือเราจะแขวนคอก็ได้ครับตัวนี้เดี๋ยวมือทำเปล่าตอนเช้า
ตาเขาว่า
หลายพันนะ
ถอดได้มันต้องถอดได้ดิคุณยาย มันเอาเอาเธอทีกัน มันมันอยู่วิ่งเตะขันใหญ่หนึ่งอยู่เฮ้ย
ถ้าซื้อแหวนก็จะตาจะปลุกเสกให้ก่อนนะครับ
ตามปักหลักทายใหญ่
แปลเป็นภาษาไทย
แม่นต้องอ้อยเปี้ย
โมทางที่ให้ตังมีของนี่เนาะ
ไม่แม่นตับเปี้ยตัวเปี้ยบ้านเด้อเปี้ยตัวเลยเปี้ยแม่น
หานี่ช้างเลยนะอีก
อ่ะยืนตรงนี้อ่ะยืนตรงนี้อ่ะตา โอ้ตาขึ้นแล้วตอนนี้ ตาขึ้นแล้ว
ช้างเอาเด้อ
ขึ้นได้ขึ้นได้เอาขึ้นไป เอาขึ้นไป
อยาก
วางตก สาธุสาธุ
พระหูครูประกรรม
สาหูครูประกรรม
พระหมอเท่าหมอหลวง
เอาไว้ด้วย
ลูกหลานมาทำบุญกับพญาทัพทันแล้ว ลูก
ลูกหลาน
ลูกหลาน มาทำบุญกับพญาทัพทันแล้ว
พญาทัพทันแล้ว
อย่าได้มีเจ็บไข้ได้ป่วย
อะไรมีเจ็บไข้ได้ป่วย
สิ่งใดที่ไม่ดี
สิ่งใดที่ไม่ดี
ให้พญาทัพทัน
ให้พญาทัพทัน
ปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย
ขอสิ่งชั่วร้าย
ไปทิ้งในป่าในดง
ทิ้งในป่าในดง
ขอให้ลูกมีแต่ความสุขความเจริญ
ขอให้ลูกในความสุขความเจริญ
ขอให้ลูกอายุมั่นขวัญยืน
ขอให้ลูกอายุมั่นความยืน
ชีวิตของลูกขอให้ก้าวหน้า
ชีวิตของลูกขอให้ก้าวหน้า
สาธุ
สาธุ
ไปลองดูอยู่นู่นเลย ทำไมที่
ตาอะไรจอระบอย
กับรับอ้อยกีหนู
เราเมื่อกี้
สาธุสาธุสาธุพระหมอกรรมพระหมอเท่าหมอหลวงเอื้อในคนเจ้าเอเจียน เอเจียนก็
อะ ตัว ไหนหาดูไหนพ่อถ่ายรูปใครก่อนเร็ว จะเอ๋ดูใจอาหารช้างเหรอ <laughs> ใหญ่ใหญ่ ให้ยายให้อาหารช้างนะ <laughs> เดี๋ยวตาจะให้อาหารช้างนะครับตอนนี้ ไอ้อุ้มไปต่อไปไปตรง อุ้มคอยอุ้มไปตรงนั้น
ปะปะตังไม่ยินเลย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวช้างกำลังกินอยู่เลยนะ
อ๋อเขาอยู่ตรงนี้
ไปเพไปทางโน้นมาตรงนี้
เอาพี่โจ ให้ไหม
ให้ก่อน
เฮ้ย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 
ไปได้ไม่ได้หรอก
งั้นหนู
ยาย เดี๋ยวกินทีละคนกินไม่ทันเลย
นี่ เฮ้ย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 
ลายจะเป็นเหมือนลายไม้ของปลอมแต่ลายงาม
กินแล้วเกี่ยวไม่ทันแล้ว ไอเราไม่ตาย
มันจะขามันจะยาวหน่อย
ก่อนผมเอามาวางไว้อยู่แป๊บเดียว
ตรงไหนเนาะตรงนี้เนาะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
เออ ดูได้ได้ก่อนอ้าว ทีนี้ถึงตาหนูแล้วเร็วๆกว่าเพื่อนเลย ยื่นไปเลยเออ ด้านคุยซับคนนะกา ครับ
ถ่ายรูปเลย
ตอนนี้ถ่ายวิดีโอ
ถ่ายรูปเอาคนดู